สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาดูวิธีการจัดของ
ข้ารักที่จะฟังจิวยี่เล่นเพลงบนกู่เจิง
กวนอูกันนะครับ เป็นเทพบู๊กวนอูนะครับ ไม่ใช่กวนอูจกนะฮะ ก็คือ
หยกนั้นแตกได้แต่ความขาวของมันมิอาจเปลี่ยนแปลง
ตัวนี้นั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ย
ไม้ไผ่อาจถูกเผา แต่ไฟมิอาจทำลายหน่อของมันได้
ชอบแน่นอนครับตัวนี้แล้วก็น่าจะเล่นกันเยอะด้วยครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่เรียงตามหน้าสมุดไปเลยนะฮะ ก็อุปกรณ์ก็ใส่ตามเท่าที่หาได้นะครับ ได้อันไหนก็อันนั้นเลยครับผม ส่วนสมบัติเนี่ย ผมจะแนะนำให้ใส่เป็นอันที่บวกค่าฮิตนะครับ ทำไมถึงไม่แนะนำให้ใส่อันที่บวกค่าขีนะครับ เพราะว่า เวลาที่กวนอูออก skill เนี่ย ผมว่ามันแรงอยู่แล้วนะฮะ คือถ้าเกิดมันติดขีเนี่ย ผมว่ามันก็จะยิ่งแรงนะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะตีวืดได้บ่อยนะฮะ หรือก็คือติดหลบหลีกของอีกฝ่ายนั่นเองนะครับ ก็เลยแนะนำให้ใส่เป็นฮิตมากกว่า แล้วอันไหนที่บวกค่าฮิตก็เนี่ยครับ จะมีเป็นโจโฉนะครับ กับไทผิงนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำไมในสมุดมันถึงเขียนว่าบวกโอกาสขีนะฮะ แล้วซุนวูเป็นบวกค่าฮิตแทนนะครับ แต่พอเราเอามาใส่แล้วเนี่ย
นักรบในตำนานทุกคนข้าคือไทสูจู้ทรงธรรม
นี่ครับโจโฉ บวกค่าฮิตนะฮะ125นะครับ ฝังผมก็ไม่ได้ใส่ค่าฮิตเลยนะฮะ
บุรุษไร้ปัญญารักษาแผ่นดิน
นี่ฮะแล้วพอมาเป็น
อย่าหวังจะทำร้ายนายท่านของข้าได้เลย
ซุนวูฮะนี่ฮะซุนวูบวกโอกาสฮิตแทนนะครับ ค่าฮิตมีอยู่ก็ตีดนึง ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะฮะว่ามันยังไง
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า
<coughs> ก็แล้วต่อไปก็เป็นส่วนของถุงนะครับ ถุงก็ถ้าเป็นถุงส้มเนี่ยเราก็ใส่ถุง damage ปกติได้เลยนะครับ ถุงแดงก็ <coughs> เหมือนตัว damage ทั่วไปแหละครับ ก็พวกโจโฉ เนี่ยครับ พวกถุงได้เปรียบ พวกใส่ฮัวโตก็ประมาณนี้ครับ มันจะมาสำคัญที่ถุงทองนะฮะ ถุงทองเนี่ย อย่างแรกที่ควรมีเลยนะครับ ก็คือเนี่ยครับ ถุงป่าละโมบนะครับ แล้วก็ <coughs> เป็นเตียนอุยนะครับ อันนี้บวก damage 18% นะฮะ ส่วน หลักๆเบื้องต้นก็เอาเท่านี้ก่อนก็ได้ครับ หรือถ้าใครงบประมาณเยอะนะครับ ก็ นี่ครับ ลั่นกองนะครับผม แล้วก็ ส่วน ถุงหยกดุดลำไผ่เนี่ยอันนี้ต้องแล้วแต่ทีมนะครับ ถ้าเกิดว่าในทีมเนี่ยมีตัวที่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์เหล่านี้ได้นะครับก็เอามาใส่ก็ช่วยได้เยอะครับผม แต่ถ้าไม่มีอย่าเอามาใส่นะครับ เพราะว่ากลไฟก็ไม่ได้ทำงานนะครับถุงนี้ แล้วทำไมถึงต้องเป็นถุงป่าอันแรกนะครับเพราะว่า เมื่อเราฆ่าอีกฝ่ายได้เนี่ยเราจะได้รับโทสะทั้งหมดของเป้าหมายนะครับ เพราะว่ากวนอูเนี่ยใช้โทสะในการออก skill ค่อนข้างเยอะนะครับยิ่งเล่นก๊กง่อเนี่ย ยิ่งใช้เยอะมากเลยครับ หินหยกก็ ทั่วไปเลยครับผมเป็นหินหยก damage ทั่วไปเลยครับ มีอันไหนก็อันนั้นเลยครับผม อย่างอันนี้ก็ถ้าให้แนะนำ2อันนะฮะผมก็แนะนำอันแรกนะครับก็เป็นบ้าเลือดนะครับ อีกอันหนึ่งก็เนี่ยครับอาถรรพ์นะครับอันนี้ จะตีตัวที่มีเกราะป้องกันเยอะแรงขึ้นนะครับ <coughs> ก็คือพวกที่ เป็นเกราะขาวเยอะๆครับผม ส่วน อันนี้ก็จะเป็นล่าจิตนะครับ หรือว่าแทงใจก็ใช้ได้เหมือนกันนะฮะได้ทั้งคู่เลยครับ มาที่ยอดขุนพลนะฮะอันนี้ผมแนะนำเป็นฮั่นอู่ตี้นะครับ <coughs> หรือว่าถ้าใครงบประมาณเยอะนะฮะก็นี่ก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ช่วยให้ตีแรงขึ้นเยอะนะครับแต่ตัวเราก็จะ บางลง ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ก็ผมว่าคุ้มนะครับถ้าเกิดว่าเล่นแบบ one turn kill นะครับ แบบว่า turn เดียวจบ ชะตาชีวิตก็นี่นะครับสถิตอารามครับผมของยอดนิยม แต่ถ้าใครมีชะตาทองก็ ที่ใส่แล้วผมว่าจะเก่งก็เนี่ยมีนี่ครับผม มีสว่างเจิดจ้านะครับ มีมุกออกทะเลนะฮะแล้วก็มีรัศมัยชาตรีนะครับ แต่ว่า2อันนี้จะหายากหน่อยนะครับ เท่าที่ผมรู้เนี่ยจะได้จากเค้กเลเวล10นะครับผม ซึ่งยากมากครับที่เค้กจะเลเวล10ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูนะครับว่า กวนอูเนี่ยถ้าไม่ใส่ถุงละโมบกับใส่ถุงละโมบเนี่ยต่างกันยังไงนะฮะ
หยกนั้นแตกได้ แต่ความขาวของมันมิอาจเปลี่ยนแปลง
เดี๋ยวลองแบบ ไม่ใส่ก่อนแล้วกันนะครับ
ไม้ไผ่อาจถูกเผา แต่ไฟมิอาจทำลายหน่อของมันได้
โอ้อันนี้ไม่ได้ใส่ถุงท้อด้วยนะฮะเนี่ย
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า
เดี๋ยวลองตี คนนี้แล้วกันครับ
สาวงามหอมหวน ไข่มุกนำทาง
อหังการแห่งยุค
สาวงามหอมหวน
นี่ฮะพอเราไม่มีถุงป่าละโมบเนี่ยกวนอูเราก็จะโทสะหมดแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าไปตีกับคนที่เก่งกว่าเนี่ยจะมีปัญหามากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะออก skill ได้น้อยลงนะครับ ก็คือพอมันติด
หยกนั้นแตกได้แต่ความขาวของมันมิอาจเปลี่ยนแปลง
มาร์คมังฝันเนี่ย เราก็จะได้เป็นตีธรรมดาแทนที่จะได้ออก skill นะครับ
ไม้ไผ่อาจถูกเผา แต่ไฟมิอาจทำลายหน่อของมันได้
อันนี้ลองใส่ถุงป่าละโมบดูเข้าไปนะครับ
นักรบในตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า
เดี๋ยวเราตีกับคนเดิมนะครับ
สาวงามหอมหวน
เนี่ยฮะโอ้เนี่ยโทสะเรามี
ไข่มุกนำทาง
27 เลยนะครับ
สาวงามหอมหวน
เนี่ยฮะ พอโทสะเราเหลือเนี่ยเราก็ออก skill ได้ตามใจชอบเลยครับผม ก็หลักๆก็ผมว่าของกวนอูก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ
หยกนั้นแตกได้ แต่ความขาวมันเก่งหยกนั้นแตกได้ แต่ความขาวของมันมิอาจเปลี่ยนแปลง
ส่วนพันธนาการก็เพื่อนๆก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ
ไม้ไผ่อาจถูกเผา แต่ไฟมิอาจทำลายหน่อของมันได้
นี่ครับก็จะใช้โจโฉ ถงยวน เสี่ยวเกี้ยว ซุนเซ็กนะครับ ก็ใส่เท่านี้ก็พอนะฮะ ไม่ต้องไปใส่ถึงขั้นเต็มหมดนี่นะครับ เก็บไว้ใส่ตัวอื่นบ้างนะฮะ <coughs> ก็ผมว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ พวกกลศึก อ๋อ กลศึกผมลืมบอกไปเลยฮะ
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
กลศึกที่ใช้นะครับ ก็จะมีถ้าเล่นเป็นง้อนะฮะ ก็จะเป็น นี่ครับ โทสะเทพไฟนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ คมดาบมากเหลือ แล้วก็ปานสงบจิตนะครับ แล้วก็จะใช้แค่นี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมลองให้ดูคนอื่นๆนะครับ ในเซิร์ฟ ส่วนมากก็ใช้กันแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็ใช้เหมือนที่ผมบอกนะครับ กวนอู ส่วน คนนี้ก็ไม่ได้ใส่โทสะเทพไฟนะครับ แต่เขาใส่ใจคอคับแคบแทนครับ เพราะว่าเล่นเป็นฮั่นนะฮะ เล่นเป็นทีมฮั่นนะครับ ไม่ได้เล่นเป็นกวนอูง้อ ส่วนคนอื่นๆก็ เนี่ยฮะ อย่างที่ผมแนะนำเลยครับ หรือว่าบางคนเนี่ยใส่ คมดาบไปแล้วเนี่ย ไม่ได้ตีตายก่อนก็สามารถเปลี่ยนไปใส่เป็นไหวพริบได้นะครับ ก็จะช่วยให้เราไม่ตายได้นะฮะ <coughs> นี่ฮะก็ใส่เหมือนกันหมดนะครับส่วนมาก เพราะว่าเซิร์ฟผมเนี่ยกวนอูเยอะมากเลยนะฮะ เกือบทั้งเซิร์ฟก็ว่าได้นะครับกวนอู นี่ฮะแล้วเซียน3ทั้งนั้นเลยนะฮะ <coughs> ก็ ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมก็ ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ